Point for team in orange. First service. Out. Second service. Point for team in orange. First service. Point for team in orange. Change of service. First service for team in orange. Net ball. First service. Out. Point for team in orange. First service. Fault. Second service. Out. Point for team in orange. First service. Net. Second service. Point for team in orange. First service. Net. Second service. Point for team in blue.
ไมโครโฟน
Change of service.
First service for team blue.
ครับสวัสดีครับที่กำลังชมอยู่นี้เป็นการแข่งขัน กีฬา teqball นะครับ Teqball Tour Budapest นะครับ ที่กำลังชมอยู่นี้เป็นรอบ8 ทีมสุดท้ายนะครับทีมชาติไทยพบกับทีมฝรั่งเศสนะครับ ทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น9-1แล้วครับตอนนี้ ยังเป็น เกมเสิร์ฟของฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสโอ้โห
โอ้ ลูกแรกยังไม่ดีนะ
ยังไม่ดีครับ ฝรั่งเศสจับคู่กับสเปนครับผม
โอ้ครับ
สเปน
ก็ Teqball Tour หรือว่า World Series สามารถจับคู่กัน2ชาติได้นะครับ
ใช่
สำหรับทีมชาติไทยก็เป็นชาติไทยทั้งสองคนนะแต่ว่าอยู่คนละจังหวัด ลำพูนจับคู่กับศรีสะเกษ
ใช่ครับ
อีกฝั่งหนึ่ง ฝรั่งเศสจับคู่กับสเปนเอาละ
สเปน มาดูที่เสิร์ฟของสเปนนะครับลูกนี้เสิร์ฟคอนเทนโอ้โห ยกมายกอะโดดลูกนี้ อยู่
โอ้คะแนนตอนนี้ได้อยู่ที่10-2
10-2ครับ
โอ้ต้องกลับมาอยู่ที่ทีมชาติไทยจะได้เสิร์ฟโดยสุภาวดีวงคำจันทร์
สกอร์ก็ค่อนข้างจะผ่าน ครับเป็นเซตพอยต์ของ 11-2 ลูก แรก
โอ้เสิร์ฟหัวเป็น double fault นะครับเป็นแต้มของ ยังเป็น12-3 11-3อยู่ครับลูกนี้เสิร์ฟดีฝรั่งเศสแก้เข่าไม่ลงโต๊ะเป็นแต้มของทีมชาติไทยชนะไปก่อนในเซตที่1 12-3โอ้รอบนี้ก็ยังไม่หนักเนาะ
ไม่หนัก ก็ นี่เป็นรอบ8ทีมแล้วชิงเข้าที่4
ถ้าชนะเข้าสู่รอบรอง
ใช่รอบรองรอบที่
คู่ของทีมชาติไทย ก็ น่าจะ เหนือกว่าคู่ต่อสู้ที่กำลังแข่งเนาะคุณสรศักดิ์
เหนือกว่าพอสมควรเลยครับ
สมควรเลยเหรอครับโอ้โหถ้า แอดมินสรศักดิ์เทาศิริบอกว่าเหนือกว่านี่ก็ต้องเหนือกว่าเนาะ
ใช่
ก็เซตแรกชนะไปก่อนค่อนข้างที่จะขาดนะครับ
ถ้าผ่านรอบนี้ก็น่าจะไปสายระหว่างอิรักกับฮังการีครับ สนามหนึ่งครับ
อ๋อสนามหนึ่ง
ใช่
ครับ
เพราะว่าเราอยู่สายบน
อ๋ออยู่สายบน
มันก็จะเป็น
แล้วใครอยู่ข้างล่าง
ก็
น่าจะโรมาเนียใช่ไหม
โรมาเนีย
โปแลนด์
โรมาเนีย
อ๋อ
โรมาเนียกับ ทีมหนึ่งน่าจะ อิตาลีหรือเปล่า
สำหรับคู่หญิง ของเราปัจจุบันเป็นคู่อันดับไหนครับคุณสรศักดิ์
ตอนนี้อันดับอยู่อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งเลยเหรอโอ้โห ก็เป็นคู่มือหนึ่งของโลกนะครับสำหรับคู่นี้ที่กำลังชมอยู่นี้ครับสุภาวดีวงศ์คำจันทร์จาก ศรีสะเกษแล้วก็จุฑาทิพย์กันทะธง โอ้หยกน้อยลำพูนนะครับ เป็นละอ่อนเหนือ จับคู่กับละอ่อนอีสานเนาะ
ใช่ เจอลูกแรก ดูลูกเสิร์ฟลูกสองครับ second service เสิร์ฟลูกนี้ ลูกนี้ดีมาก แต้มโต๊ะเท่าไหร่ครับสำหรับฝรั่งเศส กับ สเปน
กับสเปนอ๋อ
แชมป์โลกอยู่ไทยเขาก็ไปนะครับสองคน
ก็ถือว่าเป็นนักกีฬาเทคบอลอีก สองชาติเนาะที่
มีประสบการณ์
มีประสบการณ์ในการเล่นเทคบอลนะครับ
ดูนะครับ
ดูชงได้อกโอ้โหหลอกด้วยลูกหัวสุภาวดีวงศ์คำจันทร์ลูกนี้ปาดเบาๆโอ้โห ลูกนี้ฝรั่งเศสเก็บลูกสองไม่ได้ ทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น2-0
ดับแล้วครับ แบตหมด
แบตหมด แบตหมดอะคุณเปรี้ยว ไม่ได้ชาร์จใช่ไหมอันนี้อะ
อ๋อ
เอาเนี่ยมันติ้งหมดเลย
Point for team in orange.
จ่ายตังค์ด้วยเนาะ
<laughs> เมื่อกี้ test
เปิดมาก็ในเซตที่2ทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น4-0 รอบ8ทีมสุดท้ายชนะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับสำหรับคู่หญิงไทยก็สุภาวดีวงศ์คำจันทร์จับคู่กับ จุฑาทิพย์กันทธงพบกับ นักกีฬาจากทีมชาติฝรั่งเศสจับคู่กับสเปน
ใช่
นะครับ
สเปน ก็ เดี๋ยว รอบต่อไปก็น่าจะเข้มข้นกว่านี้ครับ เริ่มแบบนักกีฬาก็
ครับ รอบ8ทีมก็ถือว่าเรายังเหนืออยู่นะครับ
เหนืออยู่ครับ
ที่กำลังชมอยู่นี้เป็นการแข่งขันในเซตที่2นะครับ นำอยู่ที่5-1ครับทีมชาติไทย
เสิร์ฟลูกนี้ ไปถึงรถ ลูกเสิร์ฟที่2ของ ฝรั่งเศสเสิร์ฟด้วยหัวลูกนี้ยังออกอยู่
โอ้โห จริงๆนักกีฬาเทคบอลฝรั่งเศสกับสเปน2คนนี้ก็ถือว่า ออกแข่งตลอดเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
สรศักดิ์ครับเราจะเจอเขาบ่อยมาก
สนามเลยครับ
ทุกสนามเนาะในเอเชียที่ประเทศจีนเขาก็ไปใช่ไหมครับ
ไปครับ
โอ้โหลูกนี้ซ้ายลำพูน
ไม่เหลือ
กดรีโมทลูกนี้ลงเต็มโต๊ะนะครับเป็นแต้มทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น7-1กลับมาที่ทีมชาติไทยจะได้เสิร์ฟโดยสุภาวดีวงคำจันทร์นะครับ
ลูกแรกครับ ป๊อกโอ้โห
โอ้โห
ดีมาก
เสิร์ฟดีมากไม่มีกระชอกเลยเนาะ สุภาวดีวงคำจันทร์ที่เป็นคนจังหวัดไหนครับ
จังหวัดศรีสะเกษ
อ๋อบ้านเดียวกับใครครับ
บ้านเดียวกับผมครับ
อ๋อเหรอบ้านเดียวกับแอดมินสรศักดิ์เทาสิรินะครับสำหรับสุภาวดีวงคำจันทร์
แต้มจะขยับไปที่9-1นะครับ เสิร์ฟลูกแรก เสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟดีนะครับ แก้ไขด้วยเท้ามาลูกนี้หวดไหม โอ้โหเข่าเบาๆ โอ้ไม่อยู่เหลือเหมือนกัน ระวัง
โอ้โหเดี๋ยวพยายามจะแก้ไขแต่ว่าไม่ถึงลูกนะครับ นักกีฬาเทคบอลจากสเปนตัวเล็กๆนะครับโอ้โหมีความคล่องตัวค่อนข้างที่จะสูงนะครับแต่ว่า ในเชิงเทคบอลแล้วถือว่ายังเป็นรองทีมชาติไทยนะครับ 10-1
ก็
ถ้าฟอร์มจริงๆเขาก็จะประมาณนี้นะครับถ้าทีมจากยุโรปเปิดหนึ่งครั้งอีกคนจะไปอยู่ข้างโต๊ะชงเองแล้วก็ทำเอง
ใช่ครับ
ครับ
ต่ออยู่ที่2-12ครับ นำอยู่ที่
สำหรับวันนี้ก็จะมีการแข่งขันจนถึงคู่ชิงชนะเลิศนะครับทั้ง3ประเภทนะครับวันนี้
ครับผม
Illegal Attack ลูกนี้การเล่นลูกล้ำแดนนะครับ ภาษา ของการตัดสินนะครับ
กันไป
นี่ยืนปาดเปิดด้วยอก ชง แก้ไขด้วยลูกไหลโอ้โหแม่นโต๊ะด้วยนะครับโอ้โหนักกีฬาจาก ฝรั่งเศสคนนี้ โอ้ถือว่า ทักษะหลายๆทักษะถือว่า control ได้ดีนะครับ
ใช่
แต่ว่าลูกจบ ยังไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะครับจะต่างกับทีมชาติไทยจะมีลูกที่ค่อนข้างที่ เด็ดขาดเนาะได้เสียนะครับ โอ้ยังตามมาห่างๆนะครับตอนนี้สเปนเซิร์ฟด้วยหัว4-10สุภาวดีวงคำจันทร์ลูกนี้โอ้ลูกยัง ถูกแก้ไขกลับมาลงโต๊ะได้อีกก็ยังแม่นโต๊ะอยู่นะครับสำหรับนักกีฬาจากฝั่งโอ้โห
ถ้าพูดถึงเกมเหนียวนี่ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ
ครับ
ใช้ได้เลยครับ
ถ้าเล่นเกมเหนียวกับเกมเหนียวสู้กันเนี่ยเราน่าจะเป็นรองเขา
ก็เป็น
แต่ว่าเรามีลูกหนัก
ครับ
นะครับลูกเด็ดขาดนะครับ สำหรับทีมชาติไทย โดยเฉพาะ การยืนเตะของสุภาวดีวงคำจันทร์และการกระโดดของจุฑาทิพย์กันทธงด้วยขาซ้าย ลูกนี้เสิร์ฟเอ็ดบอลนะครับจะได้เสิร์ฟใหม่ในครั้งที่1นะครับ ลูกนี้เสิร์ฟดี โอ้โหพยายามจะแก้ไขแต่ลูกอยู่ใกล้โต๊ะนะครับ เป็นแต้มทีมชาติไทยขึ้นนำ11-5
Second serve.
ต้องเสิร์ฟครั้งที่2แก้ไขด้วยลูกเข่ากลับมาดูสเปนชงให้ฝรั่งเศสแต่ว่าลูกนี้
โละไป
โอ้ถึงจุดนัดพบแล้วแต่ว่าไม่แม่นโต๊ะนะครับ
ใช่
ก็จบในการแข่งขันในเซตที่2ทีมชาติไทยชนะไป 12-5 ก็ได้เข้าสู่ในรอบรองชนะเลิศ ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับยังไง FC เทคบอลไทยก็ ฝากติดตามชมและเชียร์นักกีฬาเทคบอล ทีมชาติไทยต่อไปในแมตช์ต่อไปสำหรับแมตช์นี้ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ